ล็อกบ่ได้ แล้วหนึ่งมาล็อกอีกได้
ล็อกยัง มา มา อยู่เนี่ย
มื้อนี้ช่างบ่มาค่ะ ช่างผนังบ่มาเนาะ เพราะว่าช่างฝ้าสิมา บ่แม่นช่างฝ้า ช่างมุงหลังคาสิมามุงหลังคาค่ะมื้อนี้ ช่างก่อผนัง คนละชุดกันค่ะ มุงหลังคากับก่อผนังเนาะ คนละชุดกัน มุงหลังคาจะมาจาก SCG ซั่น มาจาก SCG เนาะ คืบหน้าไปประมาณ 40% แล้วค่ะ 40 เกือบ 50% แล้วเนาะ นี่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำคิดว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่ค่ะ บ่ใหญ่เนาะ ก็เอาพออาบน้ำได้ อันนี้ก็เป็นประตูออกหลังบ้าน ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นหลังบ้านค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย สระว่ายน้ำลุงบ๊อบก็จะอยู่ตรงนั้น <laughs> สระว่ายน้ำลุงบ๊อบก็จะอยู่ตรงนั้นค่ะ ก็จะเห็นทุ่งนา ว่าฝนสิตกก็บ่ตกค่ะ เบิ่ง จักว่าไหลไปทางใด มืดมาซื่อๆ Yeah. Yeah. อย่างเนาะลุงบ๊อบเนี่ยเนาะ What are you doing?
Measuring the land.
โอเค <laughs> วัดพื้นที่ซั่น วัดด้วยขาเจ้าของ วัดด้วยรองเท้า วัดด้วยก้าวขา สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็พาลุงบอมมาเบิ่งบ้าน เพิ่นเอาสร้างบ้านอีกแล้วค่ะ ช่างว่าจะมามุงหลังคาว่าซั่นมารอช่าง เพราะว่าเห็นช่างมามุงซั่นเด้ ว่าช่างออกมาแล้ว จะเที่ยงแล้วยังบ่เห็นช่างเลยค่ะ ก็เลยออกมารอช่างเนาะ ช่างคนละชุดค่ะ ช่างก่อผนังกับอีกช่าง อีกชุดหนึ่งเนาะ ช่างมามุงหลังคาก็อีกชุดหนึ่งค่ะ อีกชุดหนึ่ง มากันหลายคนประมาณ2-3มื้อก็อาจจะแล้วค่ะ 2-3มื้อก็อาจจะแล้วเนาะ ถ้างานบ่ยาก ย่างอย่างเนาะลุงบ๊อบเลยนะ Why you shaking again?
Can you hold that in?
วัดพื้นที่บ้านเจ้าของแล้วลุงบ๊อบ เอาเป็นหยังดอกผู้อยู่ใต้กินก้อนโลด